อ่าสวัสดีนะครับเพื่อนคลิปนี้เราจะมาอยู่ในหัวข้อของทุเรียนสูตรมิกนะครับสูตรมิกที่ผมผมจะเอามาฝากเพื่อนๆนี่นะครับคือเราสามารถที่จะยึดเอาไปทำทุเรียนในทุกช่วงอายุได้ได้เลยนะครับเพราะว่าสูตรมิกที่ผมคิดขึ้นมานะครับแล้วก็จะมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้เนี่ยนะครับหลักการนะครับก็คือการทำใบทุเรียนให้ออกมาได้สามชุดเนาะนะครับซึ่งทุเรียนเล็กนะครับถ้าคุณทำใบให้ได้สามชุดนะครับใบมันก็จะ สมบูรณ์นะครับพุ่มจะใหญ่แบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นทุเรียนเอาผลผลิตนะครับในตอนที่เราทำใบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ เตรียมต้นเอาผลผลิตเนี่ยมันก็ใช้ เรื่องของการพ่นยาป้องกันแมลงนะครับแล้วก็ใช้สูตรมิกนี่แหละนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะมาพูดให้ฟังนะครับเดี๋ยวจะพาดูตัวอย่างด้วยนะครับว่าหลังจากที่ใช้สูตรมิกไปแล้วนะครับแปลงนี้ก็ใช้มาประมาณสองเดือนเนาะนะครับแล้วก็ จะพามาดูว่า ความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงนะครับการเติบโตเป็นยังไงสภาพใบเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราเห็นของจริงกันเลยเดี๋ยวเราไปดูกันในเนื้อหาคลิปครับ โอเคนะครับการที่ผมตั้งกล้องเรียงในลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆจะได้มองเห็นได้ว่าทุเรียนโดยส่วนใหญ่ของสวนเนี่ยมันก็ประมาณนี้แหละนะครับ ไม่ใช่ว่าจะโตแค่ต้นเดียวนะครับต้นที่โตฝั่งนี้มีเล็กฝั่งนี้มีนะครับแต่โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นไซส์นี้เนาะนะครับทุเรียนที่เพื่อนๆเห็นอยู่คือปลูกจากกิ่งข้างหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับมีน้องถามว่าเอ๊ะพี่บอกราคาบางพื้นที่เนี่ยราคาของต้นทุเรียนมันไม่เหมือนกันเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทตอนนี้ผมซื้อมาก็น่าจะประมาณนี้นะครับวางจากพื้นเนาะ วางจากพื้นก็ประมาณนี้นะครับเต็มที่ก็ประมาณนี้นะครับวางจากพื้นเราเรายกปลายปลายยอดขึ้นมาเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับณตอนนี้คือหนึ่งปีสิบเอ็ดเดือนนะครับเดี๋ยวเพื่อนดูการเติบโตของทุเรียนหนึ่งปีสิบเอ็ดเดือนเนาะ แบบนี้เนาะหนึ่งปีสิบเอ็ดเดือนนะครับ สิ่งที่จะพามาดูวันนี้นะครับคือถ้าเพื่อนๆสังเกตในกล้องเนี่ยนะครับจะรู้สึกว่าใบเขียวขึ้นเข้มขึ้นนะครับส่วนการเติบโตทรงพุ่มเนี่ยทุเรียนของผมเนี่ยผมคิดว่ามันได้มันได้ทรงอยู่แล้วนะครับสำหรับอายุหนึ่งปีสิบเอ็ดเดือนนะครับเ เดี๋ยวเพื่อนเข้าไปดูใกล้ๆกันก่อนนะครับดูการ ทำงานเนี่ยถ้าเรามองจากแสงแดดเนี่ยมันจะรู้สึกว่าทุเรียนแปลงเนี่ยมันเขียวมันเข้มนะครับซึ่งผมต้องการใบทุเรียนแบบนี้มานานแล้วนะครับซึ่งโดยตอนแรกเนี่ยที่ทำก็ ไม่ได้เขียวเข้มแบบนี้เนาะนะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวใบรอบหน้าต่อไปเนี่ยมันจะใหญ่กว่านี้นะครับถ้าเรามองถ้าโดนแสงแดดเนี่ยเรามองเราจะรู้เลยเนาะนะครับบางแปลงมอง มองไปเวลาโดนแสงแดดเนี่ยมันก็จะออกเขียวซีดๆเนาะ นะครับ อ่ะ หนึ่งปีสิบเอ็ดเดือนนะครับ อึ๊บสักครู่นะครับขอตั้งกล้องก่อนนะครับเดี๋ยวอันนี้ให้ดูสักสองต้นสองต้นแบบนี้เลยเรียงๆไปแบบนี้เลย นะครับ หนึ่งปีสิบเอ็ดเดือนอย่างนี้เนาะ อ่ะนะครับแบบนี้ นะครับ สิ่งที่อยากจะคุยให้ฟังก็ เรื่องของสูตรมิกนะครับสูตรมิกคือวิธีการทำใบนะครับวิธีการทำใบที่ทำให้ทุเรียนเขียวเข้ม ใบสมบูรณ์นะครับด้วยต้นทุนที่ผมคิดว่าไม่แพงเลยนะครับ แปลงนี้นะครับวิธีการดูแลคือใส่ปุ๋ยทางดินทุกสิบห้าวันนะครับตอนเนี้ย อายุหนึ่งปีสอง หนึ่งปี <coughs> หนึ่งปีสิบเอ็ดเดือนเนี่ยผมจะปรับมาใส่เดือนละครั้งแล้วนะครับอัตราการใส่คือ ทุเรียนอายุหนึ่งปีนะครับผมใส่ปุ๋ยสองกำมือต่อต้นต่อเดือนแบ่งใส่ทุกสิบห้าวันนะครับทุเรียนอายุไม่เกินสองปีนะครับผมใส่ปุ๋ยสี่กำมือเป็นอินทรีย์เคมีเนาะณตอนนี้ก็คือใส่ปุ๋ยประมาณสี่กำมือนะครับก็คืออายุใกล้จะสองปีแล้วก็สี่กำมือต่อต้นต่อเดือนนะครับแล้วก็ ทางดินแล้วก็มีฮิวมิกนะครับสองเดือนครั้งนะครับทางดินมีอยู่เท่านี้นะครับทุเรียนของผมนะครับการเติบโตทั้งหมดนะครับได้จากทางดินเป็นหลักนะครับ สูตรมิกคืออะไรสูตรมิกคือธาตุอาหารสามชนิดนะครับ ธาตุมิกธาตุอาหารรองมิกไซโตไคนินมิกไคโตซานนะครับใช้สลับกันนะครับวิธีคิดคือนะครับ พ่นไปเพื่อช่วยลำเลียงนะครับ <coughs> ธาตุอาหารที่ได้จากดินเนี่ยไปปรุงที่ใบได้อย่างเต็มที่นะครับเพราะว่าต้นไม้เนี่ยระบบของต้นไม้นะครับอันนี้คือผมคิดขึ้นมาเองเนาะนะครับก็จะมีสามระบบนะครับระบบแรกคือระบบ รับหรือดูด นะครับคือระบบรากนะครับระบบที่สองคือระบบลำเลียงนะครับสามคือระบบปรุงนะครับก็คือการปรุงอาหารที่ใบนะครับ การทำสูตรมิกก็คือทำระบบพวกนี้ให้ สมดุลกันมากที่สุดนะครับนั่นคือเมื่อเราใส่ปุ๋ยทางดินเนี่ยนะครับเราช่วยต้นไม้ลำเลียงเข้าไปด้วยธาตุอาหารที่เราพ่นเข้าไปนะครับเมื่อต้นไม้ลำเลียงไม่เต็มที่นะครับธาตุอาหารที่เราพ่นเข้าไปก็จะช่วยกำกับว่าคุณเอามาแตกยอดแตกใบนะนะครับอันนี้คือธาตุอาหารสูตรมิกแต่นะครับ สูตรมิกที่ผมบอกเนี่ยมันยังมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับอันนี้คือเรื่องของการเจริญเติบโตเนาะนะครับอีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องของการป้องกันแมลงซึ่งมีความสำคัญมาก เรียกได้ว่า ถ้า balance กันเนี่ยนะครับระหว่าง การเติมปุ๋ยเติมอาหารเนี่ยกับการป้องกันแมลงเนี่ยมีความสำคัญ พอกันเลยนะครับสมมุติว่าเราเติมอาหารได้ไม่ดีนะครับทุเรียนคุณป้องกันแมลงยังไง ทุเรียนก็ไม่สวยเนาะนะครับในทางกลับกันคุณเติมอาหารได้ดียังไงนะครับแต่คุณป้องกันแมลงไม่ได้นะครับ ทุเรียนคุณก็ไม่ไม่ไม่สมบูรณ์นะครับแต่ในทางกลับกันถ้าคุณเติมอาหารได้ดีนะครับทุเรียนใช้อาหารได้หมดไปนะครับมันจะไม่เป็นโรคจากนั้นป้องกันแมลงให้ดีนะครับสิ่งที่ต้นทุเรียนได้รับไปคือธาตุอาหารเนี่ยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วสามารถที่จะเก็บใบได้ด้วยนะครับคุณก็จะได้สภาพอย่างนี้นะครับคุณจะได้ชั้นใบทุเรียนที่ หนานะครับใหญ่นะครับเขียวเข้มเมื่อโดนแสงแดดเนี่ยมันจะแลเขียวไปทั้งแปลงเลยนะครับ <coughs> ความสมบูรณ์จะเกิดนะครับแต่ตอนนี้ต้นนี้มันก็ยังไม่ถือว่าสมบูรณ์จริงนะเพราะว่าผมใช้ สูตรการพ่นยาป้องกันแมลงที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆวันนี้นะครับมาได้ประมาณ เดือนกว่าๆนะครับเกือบสองเดือนนะครับก็ ใบชุดนี้ได้มาเต็มนะครับถ้าได้ใบอีกชุดหนึ่งมาเต็มและสมบูรณ์นะครับก็ ใบ ใบชุดล่าสุดที่จะออกเนี่ยนะครับมันจะเขียวเข้มและใหญ่ขึ้นเองโดยอัตโนมัติโดยปุ๋ยเราใช้เท่าเดิมนะครับธาตุอาหารที่ใส่ไปไม่ ไม่ใช่ปุ๋ยนะครับที่ผมแนะนำในสูตรมิกเนี่ยเพื่อนๆต้องเข้าใจเนาะการเติบโตทั้งหมดได้จากทางดินนะครับแค่เราใช้สูตรมิกในการ ทำให้เขารับอาหารได้เต็มที่และใช้ให้หมดนะครับเพราะว่า ถ้าเราใช้ต้นไม้เนี่ยถ้าเราใส่ปุ๋ยมากเกินไปนะครับแล้วเขาได้รับไม่หมดเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือโรคเนาะเหมือนคนเราเหมือนมนุษย์เรานะครับ เหมือนคนเราที่ผมยกตัวอย่างในหลายๆคลิปนะครับก็ประมาณว่าสมมติเป็นคนเราเองเนาะนะครับกินเข้าไปมากๆกินก่อนนอนยิ่งโดยอายุเยอะๆเนี่ยเด็กๆไม่เป็นไรเนาะเด็กๆเผาผลาญเล่นกีฬานะครับ มีการเคลื่อนไหวระหว่างวันเยอะเนี่ยเขากินอะไรก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างผมเนี่ยอายุประมาณสักสี่สิบกว่าแล้วนะครับกินก่อนนอนเนี่ยเอาละเริ่มจะมีปัญหาโรคอ้วนนะครับเพราะว่ามันย่อยสลายไม่ได้เผาผลาญไม่ได้ต้นร่างกายก็จะบอกเราแล้วว่าคุณทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะแต่ถ้าเรายังกินเหมือนเดิมนะครับกินแล้วนอนเหมือนเดิมไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเลยเนี่ยโรคอ้วนจะมานะครับร่างกายเขาจะบอกเราว่าคุณเริ่มอ้วนแล้วนะนะครับกินเหมือนเดิมอ้วนจากอ้วนก็จะเป็นเบาหวานแล้วร่างกายก็จะบอกว่าคุณเป็นเบาหวานแล้วนะนะครับแล้วถ้ายังปฏิบัติตัวเหมือนเดิมมะเร็งก็จะมานะครับต้นไม้เช่นเดียวกันนะครับสมมุติเราใส่ปุ๋ยอัดเข้าไปเนี่ย แต่ไม่ว่าจะเป็นด้วยดินไม่ดีให้น้ำไม่ถูกต้องหรืออะไรต่างๆนะครับต้นไม้ใช้ได้ไม่หมดเนี่ย สิ่งที่ ได้รับเข้าไปแล้วนะครับมันจะสะสมอยู่ที่ต้นนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นแป้งน้ำตาลอาทีนี้แหละโรคชราจะมาแล้วนะครับก็จะมีโรคต่างๆตามเข้ามานะครับต้นไม้ก็จะค่อยๆป่วยลงไปนะครับเพราะฉะนั้นสูตรมิกเข้ามาช่วยตรงนี้นะครับคือช่วยให้ต้นไม้นะครับเอาธาตุอาหารที่ได้จากดินเนี่ยไปปรุงได้อย่างเต็มที่เนาะนะครับโอเคคร่าวๆประมาณนี้นะครับแล้วก็ สูตรการพ่นยาป้องกันแมลงที่ผมจะมาบอกวันนี้นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเราดูไปแล้วก็คุยกันไปเนาะนะครับ เป็นสูตรการพ่นยาแมลงที่ผมได้รับจากเพื่อนมาเนาะนะครับ เอ่อ เอากันแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปลงลึกกันให้เรื่อยๆในหลายๆคลิปเนาะเพราะพูดคลิปเดียวมันก็คงไม่จบเนาะอันนี้คือหนึ่งปีสิบเอ็ดเดือนนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ สูตรการพ่นยาแมลงที่จะให้วันนี้นะครับคือให้เป็นสูตรไปเลยเนาะนะครับส่วน หลักการและเหตุผลนะครับเดี๋ยวเราไปขยายความกันในคลิปต่อไปนะครับ หลักการคือเราจะเปลี่ยนกลุ่มยาตามหลักวิชาการนะครับ นะครับ ครั้งแรกนะครับในการถ้าสมมติใบปลีออกมาเนี่ยหรือในการพ่นยารอบแรกเนี่ยเราจะใช้ยาที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับราคาสูงนะครับและเป็นยาบวกนะครับ สองรอบสองครั้งนะครับจากนั้นจะสลับด้วยยาที่ราคาไม่แพงนะครับอีกสองครั้งแล้วก็สลับกลุ่มอีกสองครั้งหลักการคือเปลี่ยนกลุ่มยาตามหลักวิชาการนะครับใช้กันคนละกลุ่มนะครับอ่ะประมาณนี้นะ ซึ่งแปลงนี้ เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับแค่สลับกลุ่มยาเท่านั้น เรื่องของการ เรื่องของการแมลงดื้อยาจะหมดไปนะครับเรื่องของการเห็นเพี้ยไฟเพี้ยอ่อนอยู่ที่ใบก็จะหมดไปนะครับเรียกได้ว่าเก็บแมลงได้ เป็นที่พอใจนะครับผมว่าเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ดวงกุหลาบ หายไปนะครับ พี่หอยหายไปนะครับเดี๋ยวผมจะเจาะเป็นคลิปคลิปให้เนาะเอาเพื่อนเอาสูตรไปก่อนนะครับ การพ่นยาครั้งแรกนะครับ ถ้าเป็นทุเรียนใหญ่นะครับเราจะเริ่มกันตอนใบปลีใบปลีใบเพ นะครับก็คือทุกเจ็ดวันไล่ไปเรื่อยจนฝ่าใบแก่เราก็จะไม่พ่นยากันแล้วนะครับแต่เราพูดถึงทุเรียนเล็กนะครับเราจะมารอใบปลีใบเพไม่ได้นะครับเอาเป็นว่ารอบแรกในการพ่นยาเนี่ย นะครับเราจะใช้อะซิเฟตบวก แลมด้าไซฮาโลทินเนาะนะครับ หนึ่งครั้งนะครับอีกเจ็ดวัน เจ็ดถึงสิบ แล้วแต่รอบพ่นยาของคุณนะครับอีกเจ็ดวันก็จะเป็น อันเดิมนะครับก็คืออะซิเฟตบวกแลมด้าอันนี้คือยาแรงของเรานะครับยาที่จะกำจัดแมลง เน้นเพลี้ยจักจั่นเป็นหลักนะครับแล้วก็จะได้ทั้งหนอนเพลี้ยไฟก็ได้ด้วยนะครับ เป็นยาที่ค่อนข้างแรงและมีราคาสูงเนาะสำหรับอะซิเฟตนะครับแต่แถมบวกเข้าไปด้วยนะครับคือเป็นยารุนแรงสำหรับ ป้องกันใบทุเรียนของเรานะครับก็คืออะซิเฟตบวกแลมด้าไซฮาโลทินนะครับสองรอบนะครับจากนั้นนะครับรอบต่อไปนะครับก็จะเป็นอะบาเมกตินนะครับ อีกรอบหนึ่งก็เป็นอะบาเมกตินก็คืออะบาเมกตินสองรอบนะครับจากนั้นรอบต่อไปก็เป็นพิโพนิลนะครับพิโพนิลหนึ่งรอบอีกเจ็ดวันก็พิโพนิลอีกหนึ่งรอบนะครับก็มีละมี สามชุดยาเนี่ยนะครับสลับบนไปนะครับเมื่อพิโพนิลจบแล้วก็ อะซิเฟตบวกแลมด้านะครับแต่นะครับถ้าเป็นทุเรียนใหญ่ ทุเรียนเอาผลผลิตหรือทุเรียนอายุประมาณสัก สองถึงสาม ปีที่คุณสามารถทำรอบใบได้แล้วเนี่ยนะครับคุณทำรอบใบได้เลยนะครับเมื่อใบปลีออกมานะครับเราจะ ระมัดระวังและป้องกันเพลี้ยจักจั่นนะครับ ก็คืออะซิเฟตบวกแลมด้าไซฮาโลทินนะครับก็สองรอบนะครับเมื่อใบปลีเนี่ยสองรอบ สองรอบห่างกันเจ็ดวันก็สิบสี่วันเนาะใบปลีก็จะเริ่มกลางแล้วเมื่อใบกลางนะครับ แมลงที่จะเข้าทำลายช่วงใบกลางก็จักจั่นจะเริ่มน้อยแล้วเนาะนะครับก็จะเป็นพวกเพลี้ยไฟพวกหนอนนะครับเพลี้ยอ่อน เราก็ใช้อาบาเข้ามาอีกสองรอบนะครับเมื่อใบเริ่มกลาง กลางแก่แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นพิโพนิลนะครับก็เป็นพวกแมลงปีกแข็งแล้วก็ได้เพลี้ยไฟด้วยนะครับประมาณนี้เนาะสำหรับรอบการพ่นยาซึ่งแปลงนี้ใช้แบบนี้นะนะครับณตอนนี้คือรอบที่สองที่เราจะวนเข้าของการพ่นยาและใบใบออกมาเก็บใบได้แบบ ค่อนข้างดีนะครับเนี่ยเพื่อนดู นะครับทุเรียนถ้าคุณเก็บใบได้ดีเติมอาหารได้ดีนะครับเขาจะยาวใบเขาจะยาวจะใหญ่ชุดใบจะครบสามชุดสามชั้นใบนะครับแล้วมันจะสมบูรณ์ด้วยตัวของเขาเองตามตามธรรมชาติเลยเพื่อนๆนี่เพื่อนดูเนาะ เห็นไหม พุ่มมันจะสวยเองนะครับเนี่ยถ้าโดนแดดนะครับมันจะรู้สึกว่าเขียวสวยนะครับ อันนี้คือหลายๆคนละเลยเนาะนะครับส่วนวิธีการที่เราไปร้านพ่นยาเนี่ยเอ้ยเราไปร้านขายยาเนี่ยเสร็จแล้วเราไปบอกเขาว่า เพี้ยตัวนู้นเพี้ยตัวนี้อันนี้เป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องนะครับการพ่นยาป้องกันแมลงเราต้องจัดชุดยาคือล่วงหน้านะครับล่วงหน้าก่อนที่แมลงจะเข้าทำลายเราต้องรู้ว่าอายุใบ ใบปลิเนี่ย เราจะป้องกันอะไรจะใช้ยาตัวไหนใช้ยาแพงยาถูกนะครับป้องกันแบบไหนนะครับใบเพสลาดนะครับ แมลงที่ทำแมลงที่รุนแรงสำหรับใบเพสลาดนะครับ ผมก็จะหาตัวอย่างมาเนาะ ให้ดูนะครับใบมันมีหลายใบทุเรียนมันมีมันมีหลายระยะเนาะนะครับใบเพสลาดต้องป้องกันแมลงอะไรนะครับ ใบดาบต้องป้องกันแมลงอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณจัดชุดยาได้แม่นนะครับ ก็จะได้ สภาพนี้นะครับแล้วยิ่งถ้าทุเรียนคุณใช้สูตรมิกการแตกของใบทุเรียนเนี่ยจะไวนะครับ ใบรับอาหารได้ดีเมื่อแตกไวคุณป้องกันแมลงได้ดีนะครับชั้นใบคุณจะเร็วนะครับคุณจะสร้างชุดใบได้ไวนะครับ ผลก็คือทรงพุ่มมันจะใหญ่เร็วต้นมันจะโตเร็วนะครับแล้วก็มองไปเนี่ยมันจะครึ้มเขียวนะครับนี่ นะครับทุเรียนพวกนี้จะป่วยยากนะครับยาเชื้อราเราไม่ได้ใส่นะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคิดว่า เป็นคลิปเริ่มต้นเรื่องเอ่อการใช้ยาป้องกันแมลงที่เหมาะสมถูกต้องนะครับก็ก็คิดว่าคงมีประโยชน์มีประโยชน์มากนะครับผมก็ไปเอาสูตรยาอย่างเงี้ยจากสวนที่เขาทำทุเรียนได้ดีนะครับแล้วก็ปลูกทุเรียนได้สวยงามนะครับเอามาทดลองใช้ใช้ได้ผลผมก็มาแชร์เพื่อนๆดูเนาะนะครับ หนึ่งปีสิบเอ็ดเดือนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเพื่อนดูต้นที่มัน เล็กในสวนบ้างก็เป็นต้นซ่อมแต่นะครับด้วยฟาร์มที่ใช้สูตรมิกนะครับแล้วก็การพ่นยาเนี่ยเพื่อนจะสังเกตเห็นว่ากิ่งเขาจะย้วยจะยาวนะครับ แม้แต่ใบยังไม่ใหญ่เองสาเหตุเพราะอะไรเพราะว่าชั้นใบมันยังไม่ครบเนาะนะครับ เพื่อนเห็นไหมนะครับ เพื่อนอย่าลืมนะครับสูตรมิกคืออะไรสูตรมิกคือการกระตุ้นนะครับให้พืชลำเลียงอาหารจากดินไปนะครับแล้วก็กระตุ้นให้แตกใบนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้า เอ่อถ้านะครับ เกิดอาการยอดกุดนะครับอาการปลายกิ่งแห้งพวกนี้สูตรมิกเอาไปใช้ได้ทั้งหมดนะครับเช่นเดียวกันนะครับถ้าแปลงไหนที่ใช้สูตรมิกนะครับทั้งเรื่องของเอ่อสูตรมิกในทางการเจริญเติบโตและสูตรพ่นยาป้องกันแมลงที่ผมแนะนำไปเนี่ยเอาไปบวกกันนะครับคุณจะได้ทุเรียนที่สมบูรณ์โดยที่โรคใบแห้งใบไหม้จะไม่มีเดี๋ยวผมจะแยกคลิปให้นะครับว่าสาเหตุของโรคปลายใบไหม้ใบแห้งกิ่งแห้งเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ เพื่อดูแบบนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาดู ทุเรียนยอดกุดก็ใช้สูตรมิกนะครับตอนนี้ดีขึ้นหายแล้วนะครับคำว่ายอดกุดก็จะไม่เจออีกนะครับสำหรับใครที่ใช้ทุเรียนสูตรมิกใช้สูตรมิกในการทำทุเรียนนะครับส่วน ธาตุอาหาร ผมจำหน่ายมีจำหน่ายนะครับแล้วยาเคมีผมก็มีจัดชุดให้นะครับส่วนใครจะไปหาซื้อใช้แถวบ้านก็ผมบอกชื่อยาไปแล้วเนาะนะครับค่อนข้างละเอียดคุณไปหาซื้อเลยนะครับอะซิเฟตเนี่ยจะเป็นยาที่ราคาแพงนะครับต้องเน้นตัวนี้นะครับ แถวบ้านผมเนี่ยขายกันอยู่ เจ็ดแปดร้อย เนาะหนึ่งกิโลนะครับ อย่างในออนไลน์ Lazada Shopee เนี่ยผมเห็นเขาขายกัน สามสี่ร้อย อันนี้เราหลีกเลี่ยงนะครับเพราะว่าเราถือว่าอะซิเฟตและแลมด้าในสูตรยา ที่ผมให้เพื่อนๆไปเนี่ยคือยาที่เราจะใช้เป็นหลักเนาะส่วนอาบาเนี่ยเพื่อนๆหาใช้ที่ราคาไม่แพงได้นะครับพี่โพนิวอะไรพวกนี้นะครับหรือจะให้ผมจัดให้ทั้งชุดทั้งธาตุอาหาร และ สูตรยาป้องกันแมลงได้เลยนะครับแจ้งมานะครับ อ่ะหนึ่งปีสิบเดือนนะครับ นี่นะครับเห็นไหมเพื่อนสังเกตไหมใบกิ่งมันเริ่มยาวเริ่มย้วยแล้วนะครับแต่ใบมันยังไม่ใหญ่เท่านั้นนะครับเพราะชุดใบมันเพิ่งสร้างนะครับ การป้องกันแมลงที่ผ่านมาของผมก็ไม่ค่อยดีนะนะครับเพิ่งมาเมื่อก่อนผมก็จะสอนต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับเมื่อก่อนผมก็จะสอนว่าใช้บาร์นะ หลักการของผมเมื่อก่อนเนาะเมื่อก่อนก็คือบอกว่าทำต้นทุเรียนให้แข็งแรงนะครับแล้วเขาจะต้านทานแมลงได้เองนะครับสิ่งที่ผมได้มาคือทุเรียนบางทีมันไม่สม่ำเสมอเนาะนะครับแล้วก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่โตโตดีนะครับเพื่อนแต่ไม่สมบูรณ์นะครับพอไปสวนพักพวกกันที่เขาเก่งเนี่ยนะครับไปถามเขาเขาใช้วิธีการสลับกลุ่มยาแมลงแบบที่ผมบอกนี่แหละนะครับถามว่าต้นทุนเพิ่มมาไหมเพิ่มมานิดเดียวนะครับแต่ทุเรียนเขาสวยใบยาวใบใหญ่นะครับแล้วก็ไม่ต้องวุ่นวายมากนะครับปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่เยอะนะครับแต่แค่ป้องกันแมลงให้ดีซึ่งผมก็จะเอาอันนั้นมาใช้ในส่วนของตัวเองนะครับแล้วเดี๋ยวเราดูค่อยๆดู ความแตกต่างไปนะครับทุกส่วนของผมนะครับวันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่ประมาณสิบ สิบแปด สิบเจ็ด สิบแปดมกราเนาะนะครับ ปีหก เจ็ดนะครับ มกรานะครับ เเริ่มใช้สูตรพ่นยาป้องกันแมลงที่ผมแชร์ให้เพื่อนๆฟังเนี่ย ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด เดือนเดือนกว่าๆนะครับเนี่ยก็จะเห็นผลเป็นแบบนี้เนาะนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวผมจะเอ่อให้เพื่อนๆดูทุเรียนที่กิ่งแห้งนะครับสักต้นหนึ่งต้นนี้ผมยังไม่ได้ซ่อมเนาะเอาไว้ทดลองและศึกษาซึ่งนะครับมันก็ได้ผลจริงอย่างว่านะครับ อันนี้เพื่อนดูต้นนี้เนาะ สิ่งที่เพื่อนสังเกตให้ดีนะครับ เห็นไหมมันยืนต้นตายก่อนหน้านี้มันยืนต้นตายคือไม่มีไม่มีใบเลยนะครับปกติทุเรียนผมหนึ่งปีสิบเอ็ดเดือนนี่มันปลูกเท่า รุ่นแรกนะครับแต่ด้วยความที่มันไม่ยอมแตกใบนะครับแล้วค่อยทิ้งตัวนะครับจากนั้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมีค่อยๆมีใบขึ้นมาเนี่ยกิ่งไหนแห้งก็แห้งไปนะครับแต่กิ่งไหนที่ยังมีพลังงานอยู่เขาจะแตกใบมาได้นะครับสิ่งที่ทำให้แตกใบออกมานะครับคือสูตรมิกนะครับก็คือธาตุอาหารแบบที่ผมบอกไปสามตัวเนาะนะครับ จากนั้นก็ใช้สูตรการพ่นยาป้องกันแมลงที่ผมบอกนะครับเก็บใบที่แตกออกมาให้ได้นะครับก็จะเป็นแบบนี้ เพื่อนดูนะครับ นี่ ก็จะเริ่มมีใบให้เห็นแล้วนะครับซึ่งวิธีการทำงานตัวนี้ก็เหมือนกับทุเรียนยอดกุดเนาะนี่ อันนี้เป็นใบชุดแรกมันจะเลยในลักษณะแบบนี้นะแต่ถ้าใครเคยตามคลิปทุเรียนยอดกุดของผมอะ